สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของวิธีการถ่ายน้ำมันคอมนะครับออกจากตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เพื่อที่จะ ตรวจดูนะครับว่าน้ำมันคอมมีสภาพเป็นแบบไหนครับ เราจะเอามาตวงใส่กับ ภาชนะแบบนี้นะครับ ก็คือตัดขวดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เช็ดออกอย่าให้มีคราบน้ำหรือว่าไอความชื้นนะครับผม อันนี้ก็คอมเพรสเซอร์ก็ยกออกมาจากแท่นวางครับ ตรงนี้ก็เป็นแท่นแท่นวางของเครื่องคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้ยกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับ ว่าวิธีการถ่ายน้ำมันออกเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับผม ครับแล้วก็จับคอมเพรสเซอร์ นะครับ ให้มั่นคงแข็งแรงนะครับ ในลักษณะ แบบนี้นะครับ แบบนี้เพราะว่า น้ำมันคอมนะครับ เราจะเอาออกทางด้าน low นะครับ ด้าน low ของคอมเพรสเซอร์ก็คือด้านดูดนะครับ หรือว่าด้าน suction ด้านนี้นะครับผม ส่วนภาชนะเราก็เตรียมไว้ให้ดีนะครับ นี่ครับเราจับที่ฐานคอมเพรสเซอร์นะครับ มือซ้ายแบบนี้นะครับ จับลักษณะนี้แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นด้านด้าน high นะครับ เอ้ยฝั่งนี้จะเป็นด้าน high นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น low service นะครับ เราจับลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ยกขึ้นนะครับเอาคอมตะแคงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอียง เอียงนะครับค่อยๆนะครับ ให้น้ำมันคอมเนี่ยไหลออกมาเห็นไหมครับ มันจะไหลออกมาง่ายนะครับ ปกติน้ำมันคอมมันจะเป็นสภาพเหลืองๆเป็นแบบ ถ้าที่เป็นเหลืองๆแบบนี้ก็คือมันจะโดนความร้อนนะครับ จากขดลวดนะครับ เดี๋ยวดูสภาพต่อไปนะครับ ครับเราก็จะทำการ เทออกให้หมดเลยนะครับ น้ำมันคอมที่อยู่ด้านในนี่นะครับ แล้วก็เราก็หมุนแบบนี้นะครับ หมุนลักษณะให้ให้ขนานกับกับพื้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ เอากลับคืนสภาพเดิมก่อนนะครับ รอบหนึ่งนี่ครับ หนึ่งรอบ นะครับ แบบนี้นะครับหนึ่งรอบ แล้วเราก็ ยกลักษณะนี้ครับ แล้วก็เหมือนกับแบบ เอียงเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเทแบบนี้นะครับ ให้ขนานกับพื้นนะครับ แล้วคือน้ำมันคอมที่อยู่ด้านในเนี่ย มันจะถูกไหลออกมาได้ดีนะครับนะครับ พอดีตอนนี้ผมหนัก นี่นะครับ ยังลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ยังไหลออกมาได้เยอะนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราก็ยังแบบนี้อีกรอบนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ มันยังไม่หมดนะครับเนี่ยยังมีด้านในเยอะนะครับ เราต้อง ค่อยหาเหลี่ยมหาลายนะครับ แบบนี้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เทแบบนี้ นี่ครับ ยังเหลือเยอะนะครับ ทีแรกยัง ทีแรกน้ำมันคอมยังออกเหลืองๆอยู่นะครับ ยังออกเหลืองๆอยู่คราวนี้ สังเกตไหมครับ ที่ มันเป็นฟองเหมือนกับแรงดันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ข้อสันนิษฐานนะครับก็คือ
น้ำยาหรือความชื้น
มันอาจจะไปฝังตัวด้านในน้ำมันนะครับ แล้วคราวนี้พอออกมาถูกอาอากาศเนี่ย มันก็เลยผุดออกนะครับผุดออก เพราะว่าแรงดันที่มันฝังตัวเนี่ย มันเยอะนะครับ พอออกมาด้านนอก คือมันก็เลยระเหยขึ้นอากาศได้นะครับ มันก็เลยผุดลักษณะเหมือนเป๊ปซี่แบบนี้นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่ง สีนะครับ จากที่แรกๆสีเหลืองน่ะก็คือ สันนิษฐานว่าข้างข้างบนเนี่ยมันยังเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันที่ เหลืองโดยสภาพที่ โดนความถูกความร้อนนะครับ จากขดลวดก็มีส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลังๆนี่ครับจะเห็นไหมครับ สีเริ่มเป็นสีดำแล้วนะครับ นี่ครับ สีเริ่มเป็นสีดำแล้วก็มีเขม่านะครับ มีเขม่าด้านในนะครับผม นี่ครับ เริ่มเป็นเขม่าแล้วก็เริ่มเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวผมเทให้หมดนะครับ น้ำมันคอมจะไหลออกมาหมดครับ นี่ครับลักษณะนี้ครับเอียงแบบนี้ครับ แล้วก็รึบรึบขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ รับรองหมดแน่นอนครับผม นี่นะครับคือ ที่ผมเอาออกนี่คือน่าคงเอาออกหมดแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ มันจะเป็น ไอน้ำแบบมันจะเป็นลักษณะผุดเหมือนฟองอากาศแบบนี้ก็คือ
น้ำยาหรือความชื้น
มันไปฝังตัวด้านในน้ำมันนะครับ แล้วก็ พอออกมาด้านนอกกับบรรยากาศนะครับ มันก็เลย แรงดันด้านในมันก็เลยผุดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ หลัก ข้อสันนิษฐานนะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับว่า ด้านจากที่น้ำมันแรกๆเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองจากความร้อนของขดลวดด้านในใช้งานถูกใช้งานไปนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เพราะว่า ด้านใน น้ำมันด้านในออกมาหมดแล้วนะครับ พร้อมกับเขม่านะครับ ก็อาจจะมีเขม่าจาก ขดลวดต่างๆนะครับ สังเกตนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า นะครับ ผม สังเกตเห็นไหมครับ จะมีเขม่านะครับ เขม่าที่อยู่ ด้านในที่ฟุ้งกระจายอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับคือเขม่าของอาจจะเป็นขดลวดหรือว่าสิ่งสกปรกนะครับ ที่จะไปทำให้ระบบเครื่องเย็นตันนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เครื่องเย็นมีปัญหานะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็น ล้างแผงคอยร้อนไปแล้ว ล้างแผงคอยเย็นไปแล้ว หรือว่าเปลี่ยนระบบกรองต่างๆไปแล้วก็มีปัญหาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เป็นที่ระบบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ผสมกับ ตะกันหรือว่าคราบเขม่าของขดลวดต่างๆในคอมเพรสเซอร์นะครับ หรือว่าชิ้นส่วน เศษเล็กๆนะครับ ในคอมเพรสเซอร์ในระบบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเขม่านะครับ เขม่าดำๆนั่นนะครับ เป็นสาเหตุนะครับ ที่จะทำให้ระบบตันนะครับ โอเคครับ เคสนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์ไปด้วยนะครับผม นี่ครับการเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ที่ใช้กับระบบน้ำยา สี่ศูนย์สี่ นะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ผมก็จะใช้ของ เบอร์นี้นะครับ เป็นเบอร์ พี โอ อี หกหกแปด นะครับ เป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่ใช้กับระบบน้ำยา สี่ศูนย์สี่ นะครับ สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็ สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับผม เป็นของ ยี่ห้ออะไร ไอ ซี อี บี อี อาร์ จี นะครับผม
น่าจะอ่านว่า ไอซ์เบิร์ก นะครับ
ส่วนอันนี้พอดีผมเทเทไปแล้วนะครับ ก็คือขวดซ้ายก็เป็นน้ำมันใหม่นะครับ ที่ผมเทเข้าไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เองครับ ใสๆออกเหลืองๆหน่อยๆนะครับผม ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์เก่านะครับที่ถ่ายออกนะครับ มันก็จะเป็นเหลือง แบบนี้นะครับ แล้วก็มี เหมือนกับ ไอไอเดือดขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นสันนิษฐานน่าจะเป็นไอจากน้ำยานะครับ เก่านะครับ ที่มันผุดๆขึ้นมานะครับ มันแฝงตัวอยู่ด้านในน้ำมันนะครับ ก็ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตะกอนนะครับก็จะเป็นพวกเขม่าพวกเศษฝุ่นละอองนะครับ ผมโอเคแล้วก็ ตวงนะครับ แล้วก็ชั่งหมายถึงว่าเราตวงน้ำยานะครับ ตวงน้ำยาให้ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะเผื่อ บวกลบนิดหน่อยกับค่าที่ที่มันหกหกลงไปนะครับ ตามพื้นตามอะไรที่ว่าเราเทนะครับ แล้วก็ตวงให้ได้เผื่อนิดนึงนะครับผม ก็ขออย่าให้มันขาดนะครับ เอามันเกินนิดนึงก็ได้นะครับ เผื่อทดแทนกันไปนะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวต้องไปตั้งพื้นเสมอนะครับ ครับตอนนี้ก็เอามาตั้งที่พื้นเสมอแล้วนะครับ ผมก็เราก็ได้ดู ปริมาณนะครับ ให้ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ใช้ปิ๊กเกอร์หรือขวดที่ขนาดเดียวกันนะครับ จะได้ได้ขนาดที่พอดีพอดีนะครับผม แล้วก็ตวงไปอีกหน่อยนึงครับ เผื่อทดแทนปริมาณที่มันหกนะครับ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะตวงไปนะครับผม ครับเดี๋ยวไปตวงกันเลยนะครับผม ครับก็มาดูอีกรอบนะครับ นี่ครับผม สีสันนะครับของน้ำมันคอมเพรสเซอร์ สี่ศูนย์สี่ ตัวใหม่นะครับ เป็นของใหม่นะครับ ก็คือด้านซ้าย ส่วนนี้เป็นของเก่านะครับ ด้านขวานะครับ ครับก็การตวงน้ำมันคอมนะครับ ผมก็จะใช้ขวดอันนี้ครับเป็นเหมือนขวดอ่า beaker นะครับ ที่มันเปิดฝาแล้วก็ใช้น้ำมันคอมใส่ในนี้นะครับ แล้วก็เราจะตัดเป็นรูตรงนี้เพื่อที่จะบีบใส่ที่ท่อนะครับของคอมเพรสเซอร์นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมนะครับ ตามขั้นตอนนะครับผม ครับจากนั้นแล้วก็ตวงน้ำมันคอมนะครับ มันคอมเพรสเซอร์นะครับ ตวงใส่ beaker นะครับ ที่เราจะเตรียมใส่นี้นะครับ ตวงใส่ไปใน beaker ก่อนนะครับ ครับผม แล้วก็เอาแค่แค่เต็ม beaker นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เติมเข้าทางด้าน low นะครับ ด้านฝั่งด้าน low ของคอมเพรสเซอร์นะครับ คือด้านนี้คือด้าน low นะครับ หรือไม่ก็ด้านนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นวาล์วสวิตช์นะครับ เราจะเติมเฉพาะด้าน low นะครับ แล้วก็ปึ๊บเติมไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบนะครับ ค่อยบีบลงไปโอเค หมดแล้วครับ หนึ่ง หนึ่ง beaker นะครับ แล้วก็ตวงใส่ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ข้อดีนะครับที่เราทำแบบนี้ก็คือ อ่า มันจะไม่หกนะครับ มันจะหกน้อยที่สุดเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่เข้าไปข้างในทดแทนเนี่ย เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ใกล้เคียงที่สุด อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์อันใหม่ใส่เนี่ย เราต้องเอาออกให้หมดก่อนนะครับ โดยที่เราจะเอียงตะแคงคอมเพรสเซอร์นะครับ เพื่อที่ให้มันเกิดไปอยู่ตรงแอ่งแอ่งสุดของคอมเพรสเซอร์นะครับ เพื่อที่ให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมอันเก่าเนี่ยมันไหลออกมาให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะเติมอันใหม่ใส่ได้นะครับเหลืออีกรอบนึงครับ รอบสุดท้ายนะครับ หลังจากนี้เสร็จแล้วเราก็นำกลับเข้าสู่ระบบแล้วก็เชื่อมทำระบบต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันได้เชื่อมเข้าระบบแล้วก็ใช้ ผ้าเทปปิดตรงนี้แล้วก็ใช้ผ้าเทปปิดตรงนี้นะครับที่เป็นเป็นท่อที่เปิดแล้วนะครับเพื่อที่ไม่ให้ความชื้นหรืออากาศเข้านะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่รับชมแล้วก็รับฟังนะครับผม ก็ติดตามชมกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ